ในสังกัดของกองปราบปรามเนี่ยแหละครับ
ได้มีการสอบถามไหมครับว่าเหตุผลที่เขาไม่ติดตามอายัดทรัพย์เลยก่อนหน้านี้นี่มันติดขัดปัญหาตรงไหนยังไงฮะ
เขาบอกว่าการพิสูจน์ทรัพย์ว่าทรัพย์นั้นเกี่ยวกับการกระทำความผิดเนี่ยมันยาก มันยากกว่าการฉ้อโกง แต่การที่มันยากไม่ได้แปลว่ามันทำไม่ได้ แต่การที่ทำไม่ได้เพราะเหตุผลว่าเกรงกลัวเนี่ย ควรต้องให้ผู้บังคับบัญชาช่วยแนะนำหรือหาคณะทำงานด้านการยึดอายัดทรัพย์มาโดยเฉพาะครับพิสูจน์สิครับพิสูจน์ได้เห็นว่ากองปราบก็ทำได้ที่ผ่านมาเนี่ยคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยผมอยากเห็นกองปราบยึดให้ได้สักเป็นพันล้านขอคดีนี้หน่อยได้ไหมเห็นว่ามีโฉนดพันล้านน่ะยึดโฉนดมาให้หน่อย
สารไปในส่วนของทางปปงอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ครับใช่ครับต้องมีการประสานไปทางปปงด้วยครับเป็นหนึ่งในกระบวนการในการยึดอายัดทรัพย์ครับ
ทำไมทนายรณรงค์ถึงมองว่าคดีนี้น่าจะเข้าข่ายเป็นความผิดฐานแชร์ลูกโซ่อะครับ
คืออย่างแรกเลยนะครับมันไม่มีธุรกิจ ท่องเที่ยวในช่วงปีหกสาม หกสี่ที่มันมีกำไรหรอครับแล้วมันจะเอาเงินจากไหนมาปันผลแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะคุณยังเปิดระดมทุนตั้งแต่ปีหกสามอยู่เลย มันเป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าทางคุณประสิทธิ์เนี่ยทำธุรกิจแล้วมีผลกำไรจริงเนี่ยคุณต้องตอบได้ว่าคุณขายอะไร แล้วทำไมคุณขายแล้วมันมีส่วนต่างรายได้มากพอจะมาปันผลเขา ต้องตาสว่างกันได้แล้ว มีคำสั่งไปยังกองปราบปรามที่เกี่ยวข้อง ทุกหน่วยให้เร่งติดตามเส้นทางการเงินเส้นทางทรัพย์สินที่มีการยักย้ายถ่ายเทไปช่วงก่อนที่จะเป็นข่าวไม่กี่วัน ยึดอายัดทรัพย์เอามา ไว้ที่ส่วนกลางเพื่อรอเฉลี่ยคืนผู้เสียหายทั้งหมดครับ ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย ยังไม่เห็นว่าจะได้เงินคืนกันยังไงแต่ถ้าเกิดเรายึดทรัพย์สินได้ผู้เสียหายมีโอกาสได้เงินคืนเต็มจำนวนทุกคนครับเพราะว่าไม่ได้มาแจ้งหมดส่วนใครที่ยังไม่ได้มาแจ้งถ้าอยากจะได้มีการเฉลี่ยทรัพย์คืนก็ให้มาแจ้งความซะ เพราะธุรกิจตัวนี้เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่าเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับ เงินปันผลมาจากเงินที่เราลงทุนไม่ใช่ว่าทำธุรกิจเราได้กำไรแล้วมาปันผลนะครับ เพราะงั้นอย่าหลงเชื่อ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มาแจ้งความเนี่ยคนที่เขาหลอกเราไปเนี่ยเขาก็ดีใจเลยครับเพราะเขาไม่ต้องคืนเงินเรา ส่วนใครที่ตกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามให้เดินทางมาที่กองปราบปรามปอสที่สาทรมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับ เหตุผลที่ผมต้องมาที่กองบัญชาการสอบสวนกลางมีเหตุผลนะครับเพราะว่าการยึดอายัดทรัพย์เนี่ย ที่เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าที่ไม่กล้ายึดทรัพย์ครับ ไม่กล้ายึดไม่กล้าอายัดพอไม่กล้ายึดไม่กล้าอายัดทรัพย์สินเนี่ยแล้วผู้เสียหายจะได้เงินคืนได้ยังไงล่ะครับ ก็ต้องมาวิงวอนให้ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางมีคำสั่งลงไปให้ยึดและอายัด เรามั่นใจว่าตำรวจของประเทศไทยสามารถเอาผิดคนร้ายและติดตามทรัพย์สินที่ถูกกระทำความผิดไปเนี่ยเอามาคืนได้ขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเต็มที่ ไม่จำเป็นต้องไปที่ ดี เอส ไอ ครับตำรวจไทยก็ทำได้
ปปงอยู่แล้วใช่ไหมครับในส่วนของตำรวจเองจะมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ที่ผู้เสียหายมาร้องยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอเพราะว่าเมื่อกี้ทนายก็พูดไปแล้ว
ครับ
นะครับก็เอ่อก็เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบก่อนนะครับว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อมันมีการร้องร้องเรียนมาที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ และท่านผู้บัญชาการจริงๆวันนี้ท่านพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลนะท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจริงๆท่านจะมาเนี่ย แต่ว่าท่านติดภารกิจเร่งด่วนนะก็เลยมอบหมายผมนะ
ชนข้อหาเดียวหรือว่าจะมีความผิดในข้อหาอื่นๆไหนอีกไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมันมีหลายส่วน บริษัทก็หลายบริษัทเพราะฉะนั้นต้องต้องเรียนตรงๆว่า เมื่อข้อเท็จจริงมันไปเข้าข้อกฎหมายใดต้องดำเนินคดีไปตามนั้นครับ
ผู้ต้องหามีแค่หกคนหรือมีมากกว่านี้ครับ
อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ครับ
ท่านครับอย่างกรณีที่ทนายเขาตั้งข้อ
ปส นะครับแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็พบความผิดเนี่ยซึ่งก็ทำคดีกันมาตลอดนะฮะซึ่งมาเป็นข่าว นะครับ แล้วท่านผู้บัญชาการ นะครับ ก็สั่งให้มีการตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนขึ้นมาเพราะเห็นว่าผู้เสียหายมีจำนวนเยอะนะครับ โดยระดมพนักงานสอบสวนเนี่ยในหน่วยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหลักนะครับ นะครับโดยให้ทางกองปราบแล้วก็ทางกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเป็นเป็นหลักแล้วก็เอาพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็ เอาพนักงานสอบสวน หน่วยงานอื่นมาช่วย นะครับโดยผมจะเขาก็ได้รายงานที่ให้มาให้รายงานมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยตลอด ในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ก็ได้เนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิด ก็ให้มีการลงทะเบียน online นะเราจัดพนักงานสอบสวนเอาไว้ไว้เตรียมรับตลอดนะครับแล้วก็จัดลำดับความเร่งด่วนนะไม่ให้ ผู้เสียหายเนี่ยต้องเดินทางมาเพราะปัญหาคือคือสถานการณ์ขณะนี้ก็ พี่น้องสื่อมวลชนก็ทราบดีอยู่ว่ามันค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเปิดโอกาสให้ให้ให้สอบถามครับที่ผมเรียนให้ทราบนะครับในเรื่องของข้อกฎหมายในเรื่องของข้อเท็จจริงอ่ะ ถ้ามันได้แล้วมันเข้าข้อกฎหมายยังไงก็ต้องดำเนินคดีครับ ผู้เสียหายนะครับแจ้งข้อมูลนะครับมีแค่นั้นแล้วถ้าตำรวจสอบสวนแล้วพบว่ามีผู้กระทำความผิดเพิ่มก็ดำเนินคดีครับ
สามารถแจ้งได้ที่ ในกองบัญชาการสอบสวนกลางทุกที่เลยไหมครับ
เอ่อขณะนี้ได้ครับหลักก็คือกองปราบกับทางปอสครับ
มีการวางกรอบระยะเวลาไหมครับว่าต้องปิดคดีภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
เรื่อง
อันนี้อยู่ที่พยานหลักฐานนะครับและขณะนี้มันมีการจับกุมตัวผู้ต้องหาแล้วเพราะนั้นมันอำนาจควบคุมอ่ะมันจำกัดนะครับนั้นเราก็ต้องเร่งกันอยู่แล้วครับ
นี้ในส่วนที่จะมีการขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองตั้งคณะกรรมการสอบสวนกลางขึ้นมาเพื่อที่จะทำคดีนี้ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนยังไงล่ะ
เพราะที่ผมคุยกับทาง ท่านรองจิรภพนะครับ ก็ขณะนี้มีก็มีแนวคิดคือเราไม่อยากให้ผู้เสียหายที่อยู่ ต่างจังหวัดเดือดร้อนนะครับขณะนี้ที่เราเรากำลังเรียนให้ทราบว่าเราลงทะเบียน online แล้วส่วนหนึ่งนะครับ เราเชิงรุกอยู่แล้วครับนะคือไม่ให้ประชาชนต้อง walk in เข้ามานะครับเราจัดพนักงานสอบสวนถ้ามีความจำเป็นก็ก็ก็คงจะต้องเสนอสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ กรณีที่ที่ ผู้เสียหายอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราก็อาจจะเสนอนะครับให้เอาพนักงานสอบสวนในต่างจังหวัดเนี่ยมาร่วมเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนด้วยครับ
หนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนในคดีนี้ครับ โดยกองปราบรับผิดชอบในส่วนการสืบสวน แต่ผมเรียนพี่น้องประชาชนว่าในส่วนของปอทเนี่ยรับผิดชอบเรื่องการสอบสวนนะครับ
ไม่มีนะครับ
โดย หน่วยงานกองปราบ การ ได้จัดให้มีการลงทะเบียน